อ่าวันนี้เราก็กลับมาเยือนเมืองน่านอีกหนึ่งครั้ง โอ้โหสวัสดีครับวันนี้ผม อยู่ในห้องพักอันสวยงามของผมนะครับวันนี้ นะครับ อันนี้คือห้องพักที่เราเดินทางมาถึง พาไปชื่นชมนะครับไหนๆมาแล้วก็ต้อง พาทัวร์นะครับวันนี้ กลับมาอีกครั้งเพื่อ มาเยือนเมืองน่านวันนี้อากาศหนาวครับ ฝนตกนะโอ้โหหนาว คนอยู่กรุงเทพอิจฉาผมไหมครับ คนกรุงเทพอิจฉาไหมเอ่ยตอนนี้ผมอยู่ที่ เมืองน่านนะครับวันนี้คือที่ห้องพักของเรานะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศดีกว่า อ่าวันนี้ฝนตกครับ นี่ผมอยู่ที่ริมชานนะครับ นี่คือห้องพักของเรานะครับคืนนี้นะครับ กระเป๋าแดงรู้ไหมว่าผมเป็นคนชอบสีแดงรู้หรือยังครับ อ่า แต่วันนี้อากาศด้านนอกหนาวครับ โชคดีจริงๆนะภรรยานี่เอาเสื้อกันหนาวมาให้ ติดมาด้วยนะครับเพราะว่า พอมาถึงฝนตกเรา อ่านะครับ โอ้ห้องพักที่นี่สวยมากเลยครับนี่ห้องพัก นะครับ มีตู้เซฟ ห้องอาบน้ำนะครับคืนนี้เราจะโป๊ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ด้านนอกนะครับ เปิดห้องไปแล้วครับแต่นั้นนั้นนั้น โอ้โหนะครับ นี่ แม่เรา บรรยากาศนะครับวันนี้ผมมากับคณะช่องห้านะครับ โอ้โหมากับสายฝนครับสายฝนตลอดทางนะครับ เออ ก็ บรรยากาศแม่วันนี้คืออากาศหนาวครับอากาศหนาว แอบไปดูดูแถวนี้ที่มี อะไรบ้าง อันนี้ในห้องโอ้โห ครับก็ให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวจะออกไปเตะกระสอบทรายเล่นสักหน่อยนะครับ นะครับ ก็ ไม่ได้คุยกันหลายวันนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันนะครับวันนี้เรามาเพื่อที่จะ มาเก็บบรรยากาศนะครับ เข้าข้างในก่อนหนาวหนาวครับ ฝนลงหนาวครับอากาศหนาวเลยนะครับกรุงเทพเป็นยังไงนะครับ อ่า เรานั่งไลฟ์ตรงนี้โอ้โหเข้าท่าเข้าท่า วันนี้ผมหายไปหลายวันใช่ไหมเมื่อวานนี้ทั้งวันก็ ยุ่งนิดหน่อยนะครับ เตรียมการวันนี้ผมมาดูสถานที่เพื่อจะเตรียมถ่ายทำ ภาพยนตร์สารคดี นะเป็น ถ่ายทำรายการสารคดีนะ เกี่ยวเรื่อง การ ทำถนน นะครับ แล้วก็ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดน่าน นะครับ อ๋อมี จากบ้านนันคนท่าใหม่จันทบุรีนะครับโอเคครับ อ่า วันนี้มากันกับคณะทีมช่องห้านะครับ ทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า ก็ เดินทางออกตั้งแต่ ออกจากบ้านตีสี่ นะครับนะ นะออกจากบ้านตีสี่ แล้วก็ อ๋อพญาไม้เหรอเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานไปทานข้าวกับพี่ประเดชพญาไม้มานะครับ แล้วก็ วันนี้ผมมีภารกิจต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้านี่เพิ่งไปถึงนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่าน เดี๋ยวสักพักก็ทีมงานก็จะพาเราไปทานอาหาร นะครับ ผมก็เลย มีโอกาสเข้ามา ล้างหน้าล้างตา เช็คอินเข้าที่พักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ค่อยว่ากันใหม่นะว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าอุณหภูมิกรุงเทพเป็นไงบ้างครับที่นี่ฝนตกตลอดทางนะครับตอนนี้เราเข้ามา หลังจากเข้าจาก จังหวัดน่านนี่นะครับเขาบอกว่าฝนตก มาตั้งแต่นั้นเลยแล้วก็ คืนนี้จะฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่าคืนนี้เราจะอยู่ท่ามกลางสายฝน ส่วนพรุ่งนี้ก็จะพอมีอากาศครึ้ม นะครับแล้วกลางคืนก็ฝนตกอีก นะครับก็ขอนะพรุ่งนี้ขอทำงานก่อนนะครับยังไงขอฟ้าขอฝนนะอย่าเพิ่งตกเลยนะครับ พรุ่งนี้ขอให้มีเวลาได้ทำงานนะครับ โอ้ยอากาศหนาวรู้ว่าเราป่วยวะ <laughs> อากาศเย็นนะครับดูบรรยากาศโดยรอบ ตรงนี้น้องนั่งนั่งนอกชานนะ กรุงเทพร้อนอบอ้าวใช่ไหม ที่นี่พูดได้เลยว่าหนาวครับตอนนี้ผมหนาวครับขนลุก ขนลุกเลยนะเพราะว่า อาจจะเพราะพื้นที่ที่นี่สูงและดันฝนตกนะแสดงคืนนี้อากาศน่าจะหนาว นะครับ เออแปลกดีนะครับแปลกมากว่าตอนออกจากกรุงเทพร้อนตับแลบนะครับระหว่างเดินทางนะครับ แวะตามปั๊มเนี่ยร้อนมากนะครับ เจอไฟป่านะครับนะ นะครับไฟป่านะครับมองเห็นไม่ทันไรนะครับ ไอแดดที่ทางวิ่งระหว่างทางช่วงที่จังหวัดแพร่นะครับอุตรดิตถ์แพร่นะครับ ยังไม่ทันขึ้นเหนือนะครับมองไปบนภูเขานี่นะครับมี ควันไฟนะครับขึ้นเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็อากาศร้อนมาก นะครับแต่พอมาถึงนี่โอ้โหเป็นคนละเรื่องเลยครับนะ เชื่อว่าเราคงจะได้เห็นสายหมอกแน่เพราะฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วอากาศเย็นนี้ก็จะมีหมอกนะครับจะได้เห็นบรรยากาศหมอกในตอนเช้าหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมมารอบที่แล้วนี่ก็หนาวนะครับ มาช่วงปีใหม่ก็ได้มาสัมผัสไอหนาว วันนี้กลับมาอีกครั้งก็ได้สัมผัสไอหนาวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวสักพักเขาจะพาเราไปทานอาหารเย็น นะครับ อันนี้คุยเรื่องอะไรดีล่ะครับ โอ้โห ทุ่งนานะครับ ทุ่งนา มีสวนแปลงดอกไม้นะครับ อยากจะฝ่าได้ผลไปจังเลยครับ ผมพาไปดูแล้วอย่างนี้ อย่างนี้เขาคงไม่ได้นะครับนะเพราะรู้สึกเห็นแล้วนี่ ถ้าไม่พาไปดูก็จะผิดวิสัยของมาร์คพิตบูลนะครับ ไป ไปดูบรรยากาศดีกว่าไหนก็ต้องพาทัวร์นะครับ พาทัวร์ดีกว่า โอ้ฝนมันตกอีก นะครับ รถช่องห้าครับ โอ้โหเห็นไหมครับเห็นสวนดอกไม้ไหมครับ เดี๋ยวไปดูหน่อย ไม่ได้ใส่หน้ากากกันไปแล้วเปล่าวะ เอาหน้ากากก่อน เดี๋ยวเขาจะรังเกียจเราใช่ไหม เดี๋ยวเตรียมหน้ากากก่อน เราจะเลาะไม่ใช่ไหม ไม่ได้เว้ยฝนตกเว้ย ไปไม่ได้ครับฝนมันตกอะครับ ตอนนี้เราออกไม่ได้ครับเพราะฝนตก นั่นให้ดูชะเง้อชะเง้อดูกันแล้วกันครับโอ้โหมีสวนดอกไม้นะเมื่อกี้เป็น นี่ดูจากเงานะครับเงาในกระจกนะครับ เห็นไหมว่าเป็นแปลงดอกไม้ป่าหรือดอกไม้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อยากลงไปแต่ฝนมันตก เห็นไหมครับซูมนะซูมซูม ซูมได้ไหม ซูมก็ไม่ได้เว้ย เห็นไหมเห็นดอกไม้ไหมครับ เห็นสวนดอกไม้ไหมครับทุ่งดอกไม้ดอกอะไรวะเนี่ย ยื่นออกไปยื่นออกไป อืม อืม <laughs> คุณนี่ก็ไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็โกรธแล้วนะครับ เออที่พักคืนนี้เขาท่ามากเลยนะครับ แต่เผอิญฝนมันตก ไม่อยากจะ ลุยออกไปเดี๋ยวฟ้าผ่า สาบานไปเยอะ นะเห็นไหมพูดถึงเลยก็ อุณหภูมิครั้งนี้น่าจะประมาณยี่สิบ กว่าองศาน่าจะได้นะผมรู้สึกว่าผมหนาว ตอนนี้อากาศถือว่าหนาวแล้วก็เย็นด้วยอยากจะใส่แจ็คเก็ตมากเลย โอ้คนดูต้องร้อยกว่าคนเลยนะ เออ ฝนเริ่มเบาหาอะไรบางที่มาบังฝน หาอุปกรณ์บังฝนเนี่ย ไม่มีอุปกรณ์อะไรที่จะบังฝนได้เลยวะ แดดมาแล้วแดดมาแล้วแดดมาแล้วแสงแดดมาแล้วฝนเริ่มตก แสงแดดมาแล้วแสงแดดมาแล้วแสงแดดมาแล้ว แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเป็นนกที่ จากหลัง ป่าคือ ป่าคือความหวัง พัทยาร้อนใช่ไหม โอ้โหแม่ นะครับ โอ้มีห้องชั้นใต้ดินด้วยเวย อันแน่ โอ้มีห้องนี่น่ารักมากเลยครับ ห้องนอน นะห้องนอนเล็กๆมาสำรวจนะครับแม่ ห้องนอนเล็กๆเตี้ยๆแล้ว น่ารักมากเลยนะครับแม่ นะครับ นี่ แล้วเราก็พามาที่ทุ่งดอกไม้จนได้ ยังมีที่พักแต่ไปต่อนะครับโอ้โหนอนชมนา อืมนี่เห็นไหมดอกไม้ไหมอย่างที่ผมบอกไหมครับ เห็นไหมว่าเป็นดอกไม้เห็นไหมครับ ทุ่งปอง เป็นแปลงดอกไม้นะครับ โอ้โห แม่นอนชมนานะครับเบียร์ตั้งตะป๋องนะครับ ลงไปย่ำลงไป มีลำธารสำหรับน้ำไหล โอ้ข้างบนนั้นมีน้ำไหล ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรวะเนี่ย นะครับ เห็นดอกไม้ไหม ที่จะหาผมหลอกนะโอ้เห็นดอกไม้ไหมครับทุ่งดอกไม้ มวลดอกไม้เบ่งบานสลอน หมู่พมร ดอกพิกุลก็คือดอกแก้ว โอ้โหนะนอน ชมสวนดอกไม้ นี่คือบรรยากาศของรีสอร์ทที่เราพักในค่ำคืนนี้นะครับ ข้างบนนี้น่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะ ผมยังไปไม่ถูกนะมี นี่คือแปลงดอกไม้ไม่รู้น่าจะมองเห็นอยู่เนาะ อืมเขามีสวนดอกไม้ให้เรานอนชม ที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะครับ อืมอากาศสดชื่นมากเลยครับพี่น้อง นะครับบอกเลยว่าอากาศ สดชื่นมาก บรรยากาศหลังฝนตกแบบนี้นะโอ้โหเห็นท้องฟ้าไหมครับ ท้องฟ้ามีแดด อ่านี่ครับ คิดถึงลูกกัน คิดถึงเมียด้วยนะเนี่ย ปกติเราไปไหนเราจะไปด้วยกันสามคนแล้วยิ่งเห็นเตียงมีสามเตียงอีกนะวันนี้ที่นอนได้สามห้องเลยโอ้โห นะครับ ปกติช่วงขึ้นเหนือนี่เราจะมาด้วยกันทั้งครอบครัวนะครับ เราจะมาด้วยกันทั้งครอบครัวแล้วก็ วันนี้เราปิดรีสอร์ทเลยกันเยอะนะทีมงานนะครับ นะครับ ก็ บรรยากาศไป โอเคนะครับผมว่า ผมชอบเที่ยวด้วยกันสามคนเพราะไม่รู้แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ตลอดเดินทางเที่ยว แวะกินกาแฟแวะทานอาหาร นะครับเป็นช่วงที่เราได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออกสำรวจพื้นที่ที่เราจะไปถ่ายทำ สารคดีกันนะครับ พาทัวร์สถานที่ก่อน มีจักรยานให้ปั่นด้วยอ่าดูสิครับ มีจักรยานให้ปั่นด้วยนะครับ ปั่นเที่ยว ที่เมืองน่าน รถไหมครับเห็นรถจักรยานไหมให้ปั่นไหมครับ เออ พาทัวร์เลยนะครับ เฮ้ยโทษฟุกเลยมาวันนี้อากาศเย็นนี่ผมนะก่อนจะเดินทางจากบ้านนะมันคงร้อนนะ ไม่เอาเสื้อแจ็คเก็ตติดมานะผมได้เอาเสื้อแจ็คเก็ตติดมาด้วย นะครับ เสื้อแจ็คเก็ตของเรานะ โอ้ก็เลยได้ใส่เลยคืนนี้ นะ ดู สิบสองปันนา หลวงพระบาง สองร้อยสิบห้า กิโลเมตรนะครับ สิบสองปันนา ห้าร้อยยี่สิบห้า กิโลนะครับ ดูที่ตรงนี้มีอะไรอีก ไหนๆก็มาแล้ว นะครับ ถือโอกาส survey ตอนนี้อ่านี่สระว่ายน้ำครับพี่น้อง ใครไม่เคยเห็นสระว่ายน้ำผมจะพามาดูสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำ มีน้ำนวดหลังด้วยนะครับ สระว่ายน้ำ เดี๋ยวคืนนี้ไม่แน่ไม่มีใครจะแอบมาว่ายน้ำ ตรงนั้นก็มีลานคอนเสิร์ตด้วยเว้ยโอ้โห แรงรีสอร์ทนี่ไม่เล็กนะนี่ จำนวนห้องพัก นะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปดูไปรีบสำรวจก่อน เอาไปดูนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ถือโอกาส พาลุยย่ำความชื้นแฉะ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่ามันมีสระว่ายน้ำฉะนั้นต้องไปดู เมื่อกี้ผมออกมาตรงนี้นี่หว่า เย้ นี่คืออะไร นั่นไงว่าแล้วมันคือสระว่ายน้ำจริงๆด้วย ตรงนี้ก็เป็นนั่นน่าจะเป็นที่ทานอาหาร อ่า โอ้นี่คือโต๊ะที่นั่งทานอาหาร เห็นไหมครับแปลงดอกไม้ที่ผมพามาเมื่อกี้นี้ นะครับ อือหือ เรามาในช่วงนี้นะก็เป็น low season นะครับนะช่วงนี้ก็คงจะ คนก็คงไม่มาเที่ยวกันแล้วล่ะเพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูร้อน คนมาเที่ยวน่าน ก็น่าจะมากันตอน อ๋อลูกหมากนะครับ ลูกหมากสุกกำลังหล่นอยู่ที่พื้น ไปดูสระว่ายน้ำอีกที่ก่อนดีกว่า นะครับ กรุณาถอดรองเท้า แล้วถ้าเราไม่ถอดจะมีปัญหาป่าวะ ถ้าถอดเราก็ต้องเปียก เราจะไม่ถอด เราลักไก่ขึ้นไปก่อน ตอนนี้ก็ยังเผลอ โอ้โห เป็นไงครับ ไงล่ะ ไงล่ะ เป็นไงครับ แหม ว่ายน้ำชมนา ถือโอกาสโปรโมทสถานที่เลยนะครับ นี่ เราแอบเห็นสาวๆอยู่ แถวๆนี้ ฮ่า เป็นไงครับ พาทัวร์สถานที่นะครับ ไปดีกว่า ต้องรีบกลับไปชาร์จแบตก่อน โอ้เราลืมถ่ายหน้าเรากับวิว จะได้ไว้แคปหน้าจอ โทษทีครับ เรามีหน้าเรากับหน้าขีดแคปสถานที่ก่อน นี่ สระว่ายน้ำเผื่อปีหน้าเราจะได้แวะมาเที่ยวนะครับ นะครับ หน้าร้อนก็เล่นน้ำได้ใช่ไหมครับ อ่า ไปต่อ ถ้าหน้าหนาวก็ฝันไปเลยครับ มาที่นี่จะมาเล่นน้ำนะ จ้างก็ไม่ลงอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันหนาว วันนี้ถึงให้ผมลงน้ำผมก็ไม่ลงหรอก เพราะรู้สึกว่าอากาศมันก็ค่อนข้างหนาวนะ ท่านกอยผู้อำนวยการช่องห้านะครับ ส่งสัญญาณมาแล้ว อ่า ที่พักถือว่าดีมากเลยนะครับเนี่ย นะครับ อ้าว รถตู้เขาเตรียมออกกันแล้วเหรอ มีรถข่าวช่องอะไรมาช่องหนึ่ง ฮ่า โอ้พี่สวยพี่ ตรงนี้มีสระว่ายน้ำด้านบนเลยพี่ ด้านหลังมีทุ่งทุ่งดอกไม้พี่ เดี๋ยวพี่ลองเดินเลี้ยวขวาไปพี่ลองเข้าไป เดี๋ยวผม เอาล็อกห้องก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะ ดีไหม วันนี้แนะนำขนาดนี้แล้วกัน ลาไปด้วยกับแสงแดด นะครับ ในยามเย็น เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ